สวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้ผมมี EA เป็นของตัวเองแล้วนะครับ นั่นก็คือ EA grid trading ต้องขอเท้าความอย่างนี้ครับ เวลา 5-6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ได้ทำการเรียนเขียนโปรแกรม เพื่อที่จะเอามาทำเว็บแอปพลิเคชันครับ นั่นก็คือเว็บแอปพลิเคชัน Position Pro ที่ผมทำไปนั่นแหละ แต่ว่าพอทำมาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่มีคนใช้
What? What the fuck?
คอนเซปต์มันเข้าใจยากเว็บมันกากหรืออะไรไม่รู้ คนเขาไม่ใช้กันนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็โดนค่าเซิร์ฟเวอร์รัวๆเลย รันเป็น PHP เนี่ยค่าเซิร์ฟเวอร์มันน่าจะถูกกว่านี้มากนะครับทะลึ่งอยากเขียน Node ไงผมก็เลยลองดูพอลองมาจริงๆ ก็คือรู้เรื่องเลยครับ ค่าเซิร์ฟเวอร์แม่งแพงจัดเลย ผมก็เลยปิดไปก่อนนะครับโปรเจกต์นี้เอาไว้ถ้าสมมุติว่าผมเนี่ยเออได้ทำเกี่ยวกับเรื่องของการจดบันทึกการเทรดอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติว่ามันมีคนต้องการที่จะใช้ไอ้ตัวนี้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาให้บริการแล้วกันเอาละเอาละเอาละเจ๊งไปหนึ่งโปรเจกต์ไม่เป็นไรนะครับผมมาถัดมาที่อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับนั่นก็คือผมเขียน grid trading เป็น EA ขึ้นมานะครับผมก็คือคอนเซปต์มันก็เหมือน grid ในโลกคริปโตเลย ผมโยกมันมาที่ตลาด Forex นะครับผมจะได้เอาไปเทรดทองนะครับ ตอนนี้ทองก็ราคาขึ้นไม่หยุดเลยทีเดียว คราวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู grid trading EA ของผมกันนะครับ มาเดี๋ยวเราลองใช้งานกันนะครับ ก็คือต้องกดเปิด EA ขึ้นมาก่อนเนาะมันก็จะมีพารามิเตอร์ให้ใส่ครับ ราคากรอบบน ราคากรอบล่าง แล้วก็จำนวน grid แล้วก็แต่ละไม้เนี่ยมันใช้หลอตเท่าไหร่เนาะอันนี้เดี๋ยวผมลองรันแบบค่า default ก่อนนะครับผม มันก็จะแจ้งเตือนสถานะการทำงานขึ้นมานะครับว่า EA เนี่ยมันกำลังทำงาน หน้าตาของ EA มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือสมมุติว่าราคามันร่วงลงมาแตะที่ buy limit ใช่ไหมมันก็จะทำการเปิด position buy ใช่ไหมครับพอมันเปิด position buy เสร็จปุ๊บมันตั้ง TP ไว้ให้เราเรียบร้อยเลย อันเนี้ยเข้าที่ 2,380 ตั้ง TP ห่างไว้อีก 20 แบบเนี้ยสมมติมันไป TP ปุ๊บ position มันจะหายไป มันหายไปปุ๊บมันก็จะกลับมาตั้งใหม่ ผมเป็นห่วงในเรื่องของผู้ใช้นะครับว่าผู้ใช้จะรู้ไหมว่า EA มันมีความเสี่ยงยังไง สมมุติว่าเราไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมแล้วเราเปิด TT แล้วก็ใช้หลอตมากๆอย่างเงี้ย มาเดี๋ยวผมทำให้ดูโซนแบบเดิมเลย แต่ผมอะใส่ grid ไปแบบ 20 grid เลย ใส่หลอตแบบ 0.1 เลย ทุกอย่างเนี่ยมากกว่าเดิม มันจะเป็นยังไง ถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้เขียนตัวนี้ไว้เนี่ย เพื่อนๆจะไม่รู้เลยนะครับว่าพอร์ตเนี่ยมันจะไปแตกตอนไหน คราวนี้ผมก็เขียนตัว liquidation price ไว้ มันจะเป็นการจำลองว่าดอยทุก position เลยเนี่ย พอร์ตมันจะไปแตกประมาณตรงไหน เนี่ยพอร์ตมันจะมาแตกที่ประมาณช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะสามารถประเมินความเสี่ยงการลงทุนใน grid ได้แล้วว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเลือกที่จะใช้ leverage เนี่ยเพื่อนๆรับความเสี่ยงได้ขนาดไหนนะครับที่อยากที่จะให้โฟกัสเลยเนี่ยก็คือตรงคำว่า liquidation price นะครับตรงเนี้ยมันสำคัญนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราดอยจริงๆเนี่ยแต่ว่ามันยังไม่บังคับปิดสัญญาใช่ไหมตรง balance เนี่ยมันเท่าไหร่มันก็เท่านั้นนะครับสมมติ equity มันอาจจะลดลงไปเหลือแบบ 30,000ถ้วน แต่ว่า balance มันยัง 38,000ก็หมายความว่าราคามันกลับขึ้นมาเนี่ยไอ้ตรง equity มันก็จะกลับมาเท่ากับ balance แล้วก็ยังสามารถรันกำไรต่อได้ถูกไหมแต่ถ้าสมมุติว่าราคามันร่วงลงไปจนถึงจุดที่เป็น liquidation price อ่ะมันจะบังคับปิด position ของเราพอปิด position ปุ๊บเนี่ยคือมันขาดทุนเข้าตรง balance จริงๆเลย เพราะฉะนั้นอ่ะจะต้องดูตรงตัว liquidation price ดีๆ ก่อนที่จะเอาไปเทรดจริงนะครับ scenario มันมีอะไรบ้าง สมมุติว่าราคามันพุ่งขึ้นไปใช่ไหมทะลุโซนก็หมายถึงว่าตรงนี้มันก็จะ TP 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 รัวๆเลย แล้วก็พอขึ้นทะลุโซนไปก็คือมันไม่ได้ทำกำไรอะไรละ เราก็อาจจะกดปิดบอทแล้วก็ไปเซตโซนใหม่ เคสที่ราคามันร่วงลงไป เราก็จะดอยหมดนี่เลยนะ พอร์ตเราจะไปเริ่มแตกเนี่ยช่วงประมาณ 2,100 เรารับได้หรือเปล่า มาเดี๋ยวเราลองไป backtest กันนะครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองมา run grid ทองนะครับในช่วงที่มันเป็นตลาดขาลงเนาะ ตลาดขาลงเนี่ยก็คือมันจะเป็นช่วงที่มันไม่ค่อยดีกับ grid เท่าไหร่ คือถ้าสมมติว่าเรา run ในช่วงที่มันเป็นขาขึ้นเนี่ยคือยังไงมันก็กำไร คราวนี้เราจะ run ในช่วงที่มันเป็นขาลงแล้วกันนะครับจำนวน grid ผมลองที่ 20 grid แล้วกัน lot size เนี่ยใส่เป็น 0.01 จริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาที่เราจะตั้งระยะของ grid เนี่ยเราควรที่จะพิจารณาถึงค่า ATR ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราลอง run คร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ อันนี้บอทมันก็จะทำงานไปนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายการทำงานก็คือว่ามันก็จะซื้อแล้วก็จะขายแล้วก็พอมันขายเสร็จปุ๊บ position มันหายไปมันจะกลับมาตั้งซื้อใหม่นะครับผมก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยถึงมันเป็นเทรนขาลง แต่ว่ามันยังมีช่วงสวิงขึ้น มันก็จะทำกำไรได้บ้างไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของอันนี้balance มันก็จะเพิ่มขึ้นไปตามเวลาที่มันปิดกำไรได้นะครับ เวลาที่เราจะถอนเงินเนี่ยเราก็จดไว้นะครับว่าตอนแรกเรามีbalance เท่าไหร่ใช่ปะแล้วก็ถ้าสมมติ grid มันวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ย balance เราเพิ่มมาเท่าไหร่ส่วนเกินเนี่ยเราก็ค่อยๆถอนออกถอนออกอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่เห็นไหมว่าผมเซตโซนแบบเนี้ยตัว liquidation price ของผมอะอยู่ที่ทองราคา 300อะแบบเนี้ยมันก็ถือว่าไม่ได้เสี่ยงอะไรมากนะครับผมเพราะว่าราคาทุนจริง ๆ ของทองเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณราคาหน้าเหมืองมันคือแบบ 800 อันเนี้ยก็คือราคาต่ำกว่าราคาหน้าเหมืองนะครับการที่ราคาทองมันจะรูดลงไปแบบได้ขนาดนั้นนะมันก็ยาก แต่ถ้าสมมติว่าเราไป overtrade นะครับเราใช้จำนวน grid มากจำนวนหลอตมากอย่างเงี้ยตัว liquidation price มันใกล้เคียงกับราคาปัจจุบันเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะพอร์ตแตกสูงนะครับส่วนอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆครับอย่างนี้นะครับเวลาที่เรามองตัว grid EA เราจะไม่มองเหมือนกับตัว EA ที่เป็นระบบตั้ง take profit stop loss เพราะว่าเนี่ยถ้าราคามันยังวิ่งอยู่ในโซนเนี่ยครับมันสามารถที่จะ generate cash flow ออกมาได้เรื่อยๆ แต่ถ้าสมมุติว่าราคามันหลุดโซนขึ้นไปเนี่ยเราก็ไปตั้งโซนใหม่ เพราะว่าทุนอะไรเราก็ได้คืนมาหมดแล้วล่ะถ้าสมมติว่าราคามันพุ่งขึ้นไปใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าราคามันร่วงลงมาเนี่ยถึงตรง liquidation price มันก็จะเริ่มพอร์ตแตกละแต่ถ้าสมมติว่ามันยังไม่ถึงเนี่ยแล้วถ้าสมมติมันกลับเข้าไปในโซน gen กำไรได้เหมือนเดิมนะครับมันไม่ใช่ระบบที่ไป bet ว่าเอ้ยมันจะต้องถูกทางมันถึงได้กำไรหรือว่าอะไร อันนี้มันแบบมันไม่ได้เดาอะไรกับตลาดด้วยซ้ำเราวางโซนวางเงินดีๆเนี่ยมันก็จะไม่ทะลุนะครับถึงมันทะลุเราก็ค่อยเอาเงินที่เราสำรองไว้อะไปเปิดอีกโซนหนึ่งแต่ว่าระบบเนี้ยมันไม่ได้แบบว่าเป็นระบบมหัศจรรย์เทพอะไร คือว่ามันก็มีข้อเสียครับ ข้อเสียก็คือว่าดอดาวมันสูงเห็นไหมสีเขียวๆเนี่ยคือ equity เป็นกำไรขาดทุนณช่วงเวลานั้นๆของพอร์ตเลยอะก็คือจะเห็นได้ว่าช่วงเนี้ยคือดอดาวมันสูงมากนะ อย่างพอร์ตของเราเนี่ยเงินประมาณ 38,000ดอดาวร่วงลงมาจนแบบเป็นพันดอลลาร์เหมือนกันนะ แต่ว่าตัว balance ของเราเนี่ยมันไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่ามันก็แค่เป็นดอดาวไง พอสมมติราคามันกลับขึ้นมาปุ๊บมันก็ run กำไรต่อของมัน บอกเลยว่ามันไม่ได้รวยเร็วนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้าง safe ด้วยซ้ำถ้าสมมติว่าเราใช้มันอย่างคิดมาแล้วอะผมว่ามันไม่ได้เสี่ยงอะไรนะครับ ระบบเนี้ยใน demo นะเราลองเช็คก่อนแบบเราลองเพิ่มโซนหรือว่าเราลองเพิ่มหลอตเพื่อที่จะดูว่าเอ้ย liquidation price มันเป็นยังไง สมมติ liquidation price มันต่ำๆแบบเนี้ยก็โอเคอาจจะ run ได้ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามันหลุดโซนปุ๊บไม่มีเงินไปเปิดโซนใหม่อะไรแบบเนี้ยก็เท่ากับว่ามันก็จะดอยอยู่อย่างนั้นนะถ้าสมมติว่าตราบใดที่ราคามันยังไม่กลับเข้าโซนใช่ไหมก็ต้องบริหารเรื่องเงินตรงนี้ดีๆคราวนี้มันจะไม่ได้เป็นการที่เราไปแบบ bet กับถูกทางผิดทางละ แต่ว่ามันจะเป็นการที่เราจะบริหารทุนให้เรามีเงินในการเปิด grid ได้ในทุกๆ ราคาเนี่ยมันก็จะไปโฟกัสที่ตรงนั้นแทนนะครับส่วนความเสี่ยงที่ผมไม่พูดถึงไม่ได้เลยเนี่ยก็คือเรื่องของ โบรกที่เราใช้นะครับ เรื่องความเสี่ยงของโบรกเนี่ยคือถ้าโบรกปิดเนี่ยต่อให้กลยุทธ์เราดียังไงอ่ะเออเราก็เสียตังค์อยู่ดีนะครับ ตรงเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องไปพิจารณาเองนะครับว่าเพื่อนๆจะใช้โบรกอะไรนะครับโบรกที่มันมีบัญชีเซ็นมันก็จะจัดแจงเรื่องเงินได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็ใครที่ได้ไปนะครับก็ใช้อย่างระมัดระวังนะครับอย่า overtrade นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว EA ที่ผมเขียนขึ้นมาเองเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าใครอยากอุดหนุน EA ผมเนี่ยก็สามารถทักมาสอบถามได้ในเพจนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Sigma Dev ด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ